และนี่คือ KBTG หน่วยงานที่เข้าถึง Signature Layer Custom ทางด้านเทคโนโลยีของธนาคารกสิกรไทยค่ะ แวบมาก็เจอขุนทองเฮรัญญิกเก็บเงินตัวตึง พัฒนาโดย KBTG รีบ add ขุนทองในไลน์ให้ว่อง เพราะมันโฮงมาก ๆ ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ มุมพักผ่อน โซนที่มีอยู่ทุกชั้นของอาคาร ให้มานั่งปล่อยจอย หรือเมาส์มอยกันฉ่ำๆ อย่าหาว่าอวย แต่มันเลิศจริง ๆ มันเลิศจริงๆ Nap Room ชั้น 8 คือที่ ฟิตเนสลับ ๆ ในวันที่อ่อม ออฟฟิศเก๋เบอร์นี้ ถ่ายรูปยังไงก็ไม่โป๊ะ ตัวมัมติดแกรมแบบเราๆ ต้องไม่พลาด ทุกจุดของออฟฟิศสามารถทำงานได้หมด หรือจะทำงานที่ไหนก็ได้ work anywhere บอกได้เลยทำถึงแบบตะโกน จุดที่ไม่ควรพลาดคือ K Stadium ชั้น 11 สำหรับจัดงาน หรือเวทีประลองไอเดียใหม่ ๆ ของชาว KBTG ใครอยากรู้ว่า KBTG จอสระอึ้งจริงไหม กดไลค์ กด Follow Page ได้เลยค่ะ